สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Evil Within The Executioner นะครับผมนะ วันนี้ก็เป็นอ่า ดี แอล ซี นะครับของ The Evil Within นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวหัวกล่องนั่นเองที่เราจะต้องมาบังคับนะครับเป็นตัว Keeper นั่นเองนะครับนะ ก็ปกติก็ยังเล่นภาคอื่นไม่จบนะครับ ก็ลองเอาภาคนี้มาเล่นกันดูเพราะยังไม่มีใครเล่นนั่นเองนะครับ เราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะพยายามแปลเนื้อเรื่องแล้วก็ข้อมูลต่างๆไว้ให้นะครับ ถึงว่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามแล้วกันนะครับนะ เพราะผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามนะ อย่างที่บอก โอเคไปเลยนะครับ New Game ครับผม การดำเนินการต่อไปของการทดลอง เอส ที อี เอ็ม ลูกสาวของคุณถูกจับอยู่ในการทดลอง เอส ที อี เอ็ม ถูกจองจำโดย connection ของเธอ เพื่อจะทำให้เธอเป็นอิสระ คุณจะต้อง connect เข้าไปใน เอส ที อี เอ็ม และกำจัดพวก subject ทั้งหลายให้หมด ร่างกายทางกายภาพของคุณใน เอส ที อี เอ็ม จะไม่ได้เป็นตัวของคุณเอง แต่คุณควรจะหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ อิทธิพลของ เอส ที อี เอ็ม จะทำให้ความทรงจำของลูกของคุณหายไป และเธอจะกลายเป็นเหมือนตัวอื่นๆในโครงการ เอส ที อี เอ็ม พวกเราจะ support คุณ แต่คุณจะต้องทำมันก่อนที่จะเกิดการอนุญาตให้มันเกิดขึ้น มาตื่นขึ้นมาแล้วนะครับกับค้อนคู่ใจ <laughs> นะวันนี้จะมาอาละวาดที่แบบว่าสะใจสะใจมาเลยนะตอนนี้เราได้รับบทเป็นไอหัวค้อนนั่นเองนะครับนะเอ้ยไม่ใช่หัวค้อนไอหัวอ่าหัวตู้เซฟนะครับผมก็การบังคับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะคลิกซ้ายคลิกขวานะครับเดินหน้าไปหน้ามานะครับกด F กด Space Bar นะครับไฟล์ที่หนึ่งนะครับ Morbius Directive นะครับนะก็เป็นการแบบว่าก่อตั้งไปในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ Final Test Subject เนี่ยโอ้โหเหมือนแบบสำเร็จแล้วนะในการสอดแทรกหรือว่าทำให้เข้ากันนะของหัวตู้เนี่ยแหละครับนะก็ถูก Verify แล้วเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะใช้นะไอ้คลื่นของเราเนี่ยครับนะในการสแกนหาแบบว่า strong emotion นั่นเองก็คือเหมือนแบบเป็นร่องรอยนะครับต่างๆนะของอารมณ์หรือความทรงจำอะไรเงี้ยแล้วมั้งนะครับ New Directive นะครับว่าอ๋อ มันก็จะถูกว่าอ่าส่งมาเรื่อยๆนะครับตามสถานที่ต่างๆนั่นเอง โอเค นะ ถีบออกไปเลย ไปกันครับนะ มาดูกันว่าได้เป็นไอหัวตู้แล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอเค ไปเลยครับ มุ่งตรงไปที่คฤหาสน์สยองขวัญนะครับ ที่เหมือนว่าตัวอื่นๆจะได้รับบทอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมเล่นไม่จบ <laughs> โอเค ถ้ายังไงถ้าอยากดูภาคเก่าๆก็อาจจะมาเล่นให้ดูใหม่ได้นะครับ โอเคเข้าไปเลย What the fuck โอเค สงสัยจะต้องเข้าไปในคฤหาสน์นั่นแหละครับ โอ้ งอเป็นตำรวจหนึ่งนายนะครับ จิ๊บจิ๊บอะครับ มาเลยดีกว่าครับ อ่ะ อุ้ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่ะ นี่แน่จับจับแล้วขว้างจับแล้วขว้าง จับแล้วขว้างได้นะครับแล้วเราก็สามารถอ่าจับจับแล้วขว้างนี่ต้องทุบมันก่อนนะแล้วก็กด C นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าโอ้โหส่วนจับส่วนจะ last shot มันต้องกด R นะครับ กด R กด R ดิกด R กด R R นั่นแหละ นี่คือการ last shot นั่นเองนะครับเราจะต้องกด R นั่นเอง นะ โอเค คฤหาสน์เปิดให้เราเข้าไปแล้ว แค่ต่อสู้กับไอ้บักอันนี้นะครับโอ้โหมันก็เป็นงานง่ายสำหรับเรานะเพราะว่าเรามีอาวุธที่แข็งแกร่งกว่านะแล้วก็ตัวใหญ่กว่าอีกด้วย เข้าไปเลยครับ นะ มาถึงเดโอเค search for your daughter นะครับนะเหมือนจะต้องอ่า search หาลูกสาวตัวเองนั่นเอง นี่ครับเหมือนจะมีอะไรอยู่ตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็นวิญญาณสีขาวเป็นวิญญาณลูกสาวเรานั่นเองนะครับโอเค Daughter Diary นะครับนะพ่อหมอบอกกับฉันเนี่ยให้ฉันนะมาที่นี่เพื่อเขาจะได้ช่วยฉันนะแล้วก็เคยมาที่นี่หรือเปล่าล่ะที่นี่มันเต็มไปด้วย monster เต็มไปหมดเลยนะที่นี่มันบ้าไปแล้วฉันกำลังจะบ้าเลยนะครับ นะโอ้โห น่าสงสารนะลูกสาวของเรา ใช่ลูกสาวเราปะวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะไปขึ้นไปต่อเลยดีกว่านะครับไม่แน่ใจว่าไปทางไหนบ้างนะแต่ไม่รู้แหละเดินไปก่อนครับโอเคทางนั้นถูกซีนไว้โอเคอันนี้แน่นอนครับ โอเคเปิดเข้ามา เจอวิญญาณลูกสาวอีกแล้ว หืม โอเคเหมือนเขาเอาอะไรไปวางไว้นะครับนะ อ่าฮะใช้เมาส์สองนะในการสแกนนั่นเอง อ่านี่ไงนะครับคลื่นสแกนที่เราส่งไปเพื่อจะเลือกดูความทรงจำนั่นเองนะครับไดอารี่ที่สามอีกแล้วจากลูกสาวนะครับ ฉันเห็นว่ามีผู้ชายบางคนกำลังจะฆ่าไอ้ monster เนี่ยฉันคิดว่าฉันควรจะไปหาเขานะแล้วก็ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่เขาอาจจะรู้จักพ่อก็ได้แต่ แค่บางบางครั้งเนี่ยเขาก็เหมือนจะแบบเป็นคนที่น่ารังเกียจอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ฉันจะทิ้งอ่าจดหมายแล้วก็ของไว้ที่นี่นั่นเองนะครับ เป็นจดหมาย daughter อันที่สามนะครับ ไฟล์อ่ะโมเบียนไฟล์นะครับ โอเคได้โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เก็บไม่ได้อ่ะ เก็บไม่ได้หรอ โอเค เก็บไม่ได้ก็เก็บไม่ได้ครับ โอเค let's go นะครับ ไปทางไหนอีกว่า ทางนี้ก็ซีนอยู่นะครับ ซีนอยู่หมดนะครับ โอเค ลงไปข้างล่าง ว้า เจออีกแล้วนะครับ ไฟล์อีกแล้ว ไฟล์เต็มไปหมดนะครับ โอ้โห คุณต้องแปลกี่อันครับเนี่ย เป็นการกำจัด Test Subject ซี บี สองหนึ่งสอง นั่นเองครับ หรือ Murderer ก็คือเป็นเหมือนฆาตกรนั่นเหรอ ต้องกำจัดไอตัว test นี้ออกหรือไงนะครับ ในการทดลองนี้นะครับ ก็ได้แบบว่าสำรวจนะเกี่ยวกับการอ่า extraction นี่น่าจะเป็นการสกัดหรือการแยกนะครับ จากเอ่อข้างในเอ่อข้างในของ เอส ที อี เอ็ม Development นะครับนะ ก็เหมือนเป็นการสกัดแยกอะไรจากไอตัว S เอส ที อี เอ็ม นี่แหละครับนะ Your objective นะครับ ก็คือเหมือนจุดประสงค์ของคุณก็คือจะ rescue your daughter ก็คือช่วยลูกสาวนั่นเองอ่าคนที่กำลังอยู่ในขั้นตอน เอส ที อี เอ็ม นี่เองนะครับ by eliminating อ่าฮะ โดยการขจัดทุกอย่างนะครับที่ connect กับ test subject นะครับนะ ก็คือกำจัดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับไอไอไอการทดลองนี้นะครับนะ อย่างเช่นไอ subject ซี บี สองหนึ่งสอง เนี่ย มันอ่ามันถูกแบบว่าบอกว่าเหมือนจะเป็นฆาตกรนั่นเองนะครับ เหมือนเป็นเป็นตัวฆ่าอะไรอย่างนี้หรอ อืม has been completely domination by อ่านั่นแหละครับนะ มันก็ถูกทำให้สมบูรณ์นะครับ โดย เอส ที อี เอ็ม นี่เองนะครับ เขาเนี่ยถูกแบบมีอิทธิพลหรือว่าแบบเป็นแรงจูงใจนะที่ทำให้การที่แบบว่าอ่าไปทำหรือว่ารบกวนทำให้ยุ่งเหยิงนะของ memory ของลูกสาวเราก็คือความทรงจำของลูกสาวเรานั่นเองนะครับ เราต้องไปฆ่า ไอ ซี บี สองหนึ่งสอง แล้วก็ประเมินค่าสถานการณ์หรือว่าสภาพของลูกสาวเรานั่นเองนะครับ โอ้โห โหดร้ายมากนะครับ ไม่เห็นใจคนไทยอย่างเรานะครับนะ ใช้คำใช้ศัพท์นะครับ ก็อย่างว่านะ เขาต้องบอกเล่าเรื่องราว อันนี้ห้องอะไรเนี่ย Hello What the fuck อ้าว โอ้โห นี่เป็น shop ของเราเหรอเนี่ย เย้โคตรเจ๋งเลย มี shop ด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้คือเป็นอ่า tab นะครับทำให้เขาติด tab นั่นเองนะฮะ เลเวลหนึ่ง capacity โอ้ เราสามารถจะอัพได้ด้วยเหรอ แล้วถ้าอันนี้นะครับ โอ้ เราสามารถจะอัพได้นะครับ อัพได้เลยป่าวะ ต้องใช้อะไรบ้างปะเหมือนเราจะยังไม่มีเหรียญพอนะครับ รองเท้าทำให้วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็มีอะไรเนี่ย มี defense ด้วยนะครับ มีหัวใจเกล็ดเลือด โอ้โห คือมีให้อัพมากมายอะนะครับนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงนะครับ โอเค เราก็ต้องเก็บสะสมนะในการฆ่าไอ้พวกสัตว์ประหลาดนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่ฮิวนั่นเองนะครับนะ โอ้โห นะ ครบจริงๆ <laughs> เกสรุปแล้วเราต้องเก็บที่ฮิวอย่างนี้เอานะครับ อ่ะ ไปทางไหนล่ะทีนี้ อ้าว อ๋อ เมื่อกี้ประตูนี้ลูกสาวเราเดินเข้าไปนี่หว่านะ สงสัยจะไม่ได้มองนะครับ โอเค มาดูกันว่าที่นี่มีอะไร โอ้ เราสามารถที่จะแกร็บนะครับ เก้าอี้แล้วสามารถจะปาไปใส่ได้ อะไรมันแตกวะ อ่ะ ลองแก๊ปมาดิ แก๊ปมา อ่ะ เจ็ดอย่างแรง โอเค เหมือนเดิมนะครับ สแกนนะครับ เจอของแล้ว อะไรเอ่ย โอเค นี่เป็นไดอารี่ที่สี่ของลูกสาวนั่นเองนะครับนะ ก็ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นนักฆ่าอะไรเงี้ยนะครับนะ งานของเขาก็คือต้องฆ่าไอ้พวก monster ทั้งหลายนะครับ เขาบอกว่าเอ่อเขาเนี่ยสะสมนะครับไอ้พวกของแปลกๆนะครับ แล้วก็อ่า make me help for อ่าก็คือเหมือนอ่าจะให้ฉันเนี่ยเหมือนกับแบบช่วยหาหรอไอ้ของพวกนั้นด้วยนะครับ แต่เมื่อฉันเนี่ยพยายามที่จะเอาอ่าไอ้ของของเขาพวกนั้นนะนะเออมาใส่ไว้ใน pocket ของฉันนะครับอ่าเขาก็เริ่มที่จะแบบว่ากรีดร้องนะครับ แล้วก็อ่ามันดูแบบว่าน่ากลัวนะครับ สายตาของเขาคือสายตาของเขาคือดูน่ากลัวมากนะครับอ่าเขาอาจจะฆ่าฉันก็ได้นะ ถ้าฉันพยายามที่จะหนีเขาอาจจะฆ่าฉันโดยที่ฉันไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะ ประมาณนั้นแหละนะครับนะ ผมก็แปลเท่าที่ผมจะจะจะพอมีความสามารถที่จะแปลได้นั่นเองนะ โอเค เราสามารถกด Control นะครับเพื่อนั่งได้นะครับ โอเค ไปเลย นี่แน่ถีบไปดิ โอ้ what the fuck is ระเบิด what the fuck is ระเบิด ไม่ได้ครับ ระเบิดนี่เราโดนไม่ได้ครับ เราต้องโยนเข้าไปครับ โบงดิ what the fuck เอ้ามันมันโยนไม่ไปวะ เอาเวรกรรม โอเค ไปโยนใกล้ๆหน่อยก็ได้นะครับ อ่า นั่นไงล่ะอ๋อนะครับ ต้องระวังให้ดีนะฮะ มันก็มีระเบิดเหมือนกันนะครับ โอเค เอา เอาบอ เอาบอ อุ้ย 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 โอ้โห มันมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับ เอาบอ เอาบอล่ะ เอาบอล่ะ ลาดดิครับ เอาบอล่ะ ลาดได้ยัง ยังลาดไม่ได้เหรอ ลาดได้ไหมล่ะ โอ้โห ตายเลยครับ เลยไม่ได้ลาดเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะ เราชอบวิ่งไปแล้วแบบ มันเป็นท่าแบบว่า ถ้ากดชิปด้วยมันจะเป็นท่าพุ่งใส่นะครับซึ่ง ท่าพุ่งใส่เนี่ยมันวืดนะครับ <laughs> เหมือนระบบมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือผมอาจจะเล่นอ่อนเองนะใครจะไปรู้ <laughs> โอเคมีอะไรอีกไหมเนี่ยอันนี้เป็นขวดไม่มีอะไรโอเคนี่ไง ซี บี สองหนึ่งสองนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องเข้ามา เป็นตัวถือเลื่อยเหรออย่าบอกนะว่าเราต้องสู้กับตัวถือเลื่อยเนี่ยกูมีแค่ค้อนกูไม่มีเลื่อยอย่างมึง โอเค ลองดูซิ โอเคเป็น transcript ของ subject ซี บี สองหนึ่งสอง นั่นเองนะครับนะไม่มีใครบอกว่าวันเนี่ยกำลังจะกลายเป็นแบบนี้นะครับอ่า time index ที่หนึ่งนะครับโอ้ไอเวนเอ้ยมันกำลังจะ ต่อสู้กับเราเหรออ่าฮะ time index ที่สองนะครับนะอืมยายผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเออเขากำลังจะเอาฉันเนี่ยมาอยู่ในนี้เหรออาจจะอ่าแสดงให้ฉันเห็นถึงเวลาที่ดี <laughs> กูแปลแล้วของกูเนี่ยนะครับแล้วก็ time index ที่สามนะครับเฮ้ยนั่นใครเอาลูกของฉันมาไว้ในนี้เนี่ยที่นี่มันแบบมันเต็มไปด้วยแบบพวกซอมบี้อะพวกแคคเคสอะ เออได้ยังไงโอเคโฮไปครับ ว่าในหลุมนี้มีอะไร อ้าว เราวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรอะเนี่ย โอ้โห นี่มันดวงตาใน Resident Evil ป่ะวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย มาจ้องมองกูทำไมเฮ้ย ได้ไง ได้ไงมาได้ไง มาได้ไงเนี่ย โอ้ย ไปลัดลัดลัดดิครับ รอเลยแล้ว อีกตัวอีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่นี่อีกตัวอยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอโอ้ย ลัดดิครับเหยียบดิครับ จังหวะนี้ครับไม่รอรีไม่รีรออะไรทั้งสิ้นนะครับ อะไรครับ ปลูกอะไรมาอีกครับ ปลูกตัวเลื่อยมางั้นเหรอ มันจะโหดโหดเกินไปแล้ว เออ โอ้โห เหมือนจะสู้มันไม่ค่อยได้เลยนะ โอเควางไปครับเผื่อมันมาเหยียบกับระเบิดนะแล้วอาจจะตีมันได้นะครับ โอเคให้มันเดินเข้ามาหาเราครับ มันไม่ใช่กับระเบิดนะมันเป็นกับแบบว่ากับดักที่ทำให้ขาติดนะครับนะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่า ติดดินั่นแหละเรียบร้อย เออเออเออ เออ เออเออ เออ โอเคโอเค เสียงอะไรวะโอ้โห มันมีลูกน้องอะไรมาเยอะแยะมากมายอย่างเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เหยียบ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 ไม่ไม่เหยียบวะ โอ้โหเยอะไปไหม เฮ้ยเฮ้ยตายตายเฮ้ยตายเฮ้ย โอ้โหจะตายแล้ว อ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห หาหาด่วน หาด่วนครับ กล่องยา โอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย อ่าเหยียบให้หมด เหยียบไม่ให้หมดนะครับ โอเคโอเค วางไว้ครับ โอ้โอ้โอ้เร็ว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  อ่าอ่า อ่า ตายยัง ตายแล้วโอ้ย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 เลือดเหลือนิดเดียวเองอะ โอ้ยผมนี่แทบแย่เลยครับ What the fuck เรามีเชนซอให้ซื้อแล้วนะครับตอนนี้ นะเป็นอาวุธใหม่นะครับใช้ไรกว่าเดิม โอเค เลือดอันหนึ่งนองแล้วนะครับอืแสดงว่าเราแบบว่า ใช้ได้เลยใช้ได้อยู่ ไม่ธรรมดา แต่ว่า เลือดเราก็ นะไม่ค่อยจะมีเลย ไปเพิ่มเลือดตรงนี้ได้เปล่า อ๋อขอกินเลือดหน่อย อ๋อ ไม่เห็นมีเลือดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อาจจะมีอะไรให้เราไปซื้อสักหน่อยนะครับ เพิ่มเลือดตัวเองให้เต็มอะไรเงี้ย ใกล้ตาย แบะ เป็นยังไงเอ่ยอันนี้ครับใช้สิบอันนะครับ แล้วก็มีพวกระเบิดนะครับมีเชนซอใช้สามสิบ หัวใจนะครับผมอยากได้หัวใจอะนะขออัพหน่อยเถอะนะครับ <laughs> เลือดจะได้เยอะไงเลือดน้อยอะ defense เหรอวิ่งเร็วโอเคเดี๋ยวรอดูนะว่าเราจะอัพอะไรนะครับตอนนี้ขออัพหัวใจกับว่าถึกขึ้นสักหนึ่งอันนะครับนะหัวใจพออีกปะหัวใจใช้สี่สิบนะฮะถึกขึ้นใช้ยี่สิบห้าโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับเลือดเต็มแล้ว <laughs> คนชั่วนะมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้อะไรกันเอาละครับมี chamber ใหม่แล้วนะครับนะ